เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
อันเรามา ฟังเรื่องราวน่าศึกษา กฎแห่งกรรมโดยผ่าน case study ในวันนี้จะ กำไล ปริศนา หรือกำไลอาถรรพ์จ้า ลูกมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มีพี่น้องทั้งหมดสามคน ลูกเราเป็นคนโต มีน้องสาวหนึ่งคน แล้วก็น้องชายหนึ่งคน ลูกจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ปัจจุบันได้รับราชการเป็นอาจารย์ใหญ่ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี แต่งงานมีครอบครัวแล้ว มีบุตรหนึ่งคนเป็นชาย ลูกได้มีโอกาสเข้าวัดเมื่อปลายปี สองห้าสามเก้า จากการชักชวนของสามี ซึ่งทำงานเป็นทนายความอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เมื่อถูกสามีชักชวนให้มาวัด ลูกก็มาอย่างง่ายๆด้วยความเต็มใจ และก็ได้ชักชวนน้องสาวให้มาสร้างบารมีด้วยกัน น้องสาวลูกก็มาอย่างไม่มีข้อขัดแย้ง สงสัยใดๆ จนถึงปัจจุบันนี้เราก็มาวัดกันอย่างสม่ำเสมอ ลูกมีเรื่องอยากจะกราบเรียนครูไม่ใหญ่ ถึงการเสียชีวิตของคนในตระกูล โดยเชื่อกันว่ามีต้นเหตุมาจากกำไลที่มีอาถรรพ์ เรื่องมีดังนี้ค่ะ คุณตาของลูกท่านมีลูกทั้งหมดสิบหนึ่งคน เป็นชายเก้าคน หญิงสองคน คุณแม่เป็นคนที่หก ปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้วแปดคน เหลือสามคน คือคุณแม่น้าชายคนที่เจ็ดและน้าสาวคนที่สิบ ซึ่งเป็นคนที่การเสียชีวิตของทั้งแปดคน มีเรื่องชวนสงสัยเกี่ยวกับกำไลเก่าแก่ อันหนึ่ง ย้อนหลังไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา ห้าสิบกว่าปีนะ ได้มีชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน มีฐานะยากจนมาก ได้นำกำไลวงนี้มาจำนำไว้กับคุณตา แล้วก็ไม่มีเงินมาไถ่คืน กำไลนั้นจึงตกเป็นของคุณตา และสืบทอดมายังลูกหลานจนถึงปัจจุบันนี้ ลักษณะของกำไลก็เป็นกำไลที่มีขนาดใหญ่มาก สันนิษฐานว่าคงเป็นของคนสมัยโบราณ เพราะคนที่จะใส่กำไลนี้ได้ตัวต้องใหญ่มาก เป็นกำไลที่ใช้ประดับที่ต้นแขน เคยนำไปให้ร้านทองดู เขาบอกว่าเป็นทองเหลือง มีสีเหลืองเหมือนดอกบวบ มีหัวสามหัวเรียงกัน เป็นสีนิล สวยงามมาก หัวกลางมีขนาดใหญ่ที่สุด ต่อมาหัวกลางก็ถูกขโมยไป เรื่องมีอยู่ว่า ลูกของคุณลุงได้เอากำไลนี้น่ะไปจำนำกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของตน แล้วชายคนนั้นก็ได้ขโมยแกะเอาไป ต่อมาชายคนนั้นก็ฝันว่ามีชายคนหนึ่งมาบอกให้เอาไปคืน แต่ก็ไม่ได้เอาไปคืน ต่อมาชายนั้นก็เลยมีเหตุให้ต้องติดคุก นี่ไปหนึ่งคนแล้วนะ หลายท่านบอกว่ากำไลอันนี้เป็นเหล็กไหล มีคนเคยเอาไปทดลองหลายครั้ง โดยการสวมใส่ไว้ที่แขน แล้วใช้ปืนยิง แล้วก็ยิงไม่ออกเลยสักราย นอกจากนี้เพื่อให้ชัวร์ก็ยังได้เคยนำกำไลนี้ไปทดลอง เอาไปคล้องกับสุนัข แล้วใช้ปืนยิง แล้วก็ปืนยิงไม่เข้า สุนัขก็เลยร้องแต่เอ๋ง เอาบางตัวมันเป็นยังไงเนี่ย แปลกเหมือนกัน สุนัขบางตัวมันก็มีของดีอยู่ในตัวมัน แต่นี่ไอ้ของดีไม่มีเขาเอาของดีข้างนอกไปคล้อง เอาเหล็กไหลที่กำไลไปคล้องคอ ปืนยิงยิงไม่เข้า จึงเชื่อกันว่าใครมีสิ่งนี้อยู่กับตัวจะต้องอยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้ายิงไม่ออก จึงทำให้มีแต่คนอยากได้ไว้ครอบครอง แต่ต่อมาคนในตระกูลก็ทยอยเสียชีวิตลงเรื่อยๆ คุณตาตายก่อน อืม ได้มาคนแรกเนี่ย คุณตาลูกท่านเป็นคนใจบุญชอบทำบุญมาก ก่อนจะเสียชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่คุณตากำลังจะก้าวขึ้นบันไดร้าน บันไดบ้าน อยู่ดีๆก็มีหมาดำนิล มาจากไหนก็ไม่ทราบ วิ่งเข้ามาก็แยกเขี้ยวใส่ เพื่อโชว์ว่ามีจริงๆเขี้ยว แล้วทำท่าจะกัด โชว์ฟันขาวไม่ต้องแปรงฟันยังขาวเลย ทั้งขาวทั้งแหลม คุณตาเห็นดังนั้น คุณตาจึง เตะสวนกลับไปทันที ผลปรากฏว่าเจอแต่ความว่างเปล่า หมาดำตัวนั้นหายวับไปกับตา หลังจากวันนั้นมาคุณตาก็ล้มป่วย ป่วยอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เสียชีวิต พอคุณตาเสียชีวิตลงกำไลก็ตกมาอยู่คุณลุงและน้าชายทั้งแปดคน ต่างเวียนกันเป็นเจ้าของทุกคน ยกเว้นน้าชายคนที่เจ็ด คุณแม่และน้าสาว ที่ไม่เคยไปแตะต้องกำไลเลย ยังมีชีวิตอยู่ การเสียชีวิตของลุงและน้าชายทั้งแปดคนด้วยสาเหตุดังนี้ ลุงคนที่หนึ่ง ได้ตั้งวงกินเหล้ากับญาติซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เกิดการทะเลาะเพียงแค่คุยผิดหูนิดเดียว เลยถูกญาติคนนั้นเสียบด้วยมีดปลายแหลม ตายคาวงเหล้าอายุได้ห้าสิบห้าปี คือของนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านนะไม่ได้เอาติดตัว ตกมาถึงลุงคนที่สอง ตายด้วยโรคเบาหวานอายุหกสิบเก้าปี ตกมาถึงลุงคนที่สามตายด้วยวัณโรคอายุสามสิบห้าปี ตกมาถึงลุงคนที่สี่โดนรถชนตายอายุหกสิบสามปี ตกมาถึงน้าชายคนที่แปดโดนรถชนตายอายุสามสิบหกปี ตกมาถึงน้าชายคนที่เก้าตายด้วยวัณโรคอายุห้าสิบหนึ่งปี ตกมาถึงน้าชายคนที่สิบเอ็ดรถตกเหวตาย ในขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ เป็นตำรวจชายแดนอายุได้ยี่สิบหนึ่งปี ส่วนลุงคนที่ห้านั้นตายล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ และตายค่อนข้างแปลกกว่าคนอื่น กล่าวคือตอนมีชีวิตอยู่ลุงคนนี้ได้สร้างบุญไว้เยอะมาก เคยบวชเป็นพระอยู่สองพรรษา ต่อมาก็ได้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ก่อนเสียชีวิตท่านป่วยหนัก ไม่กินอาหารไม่ยอมพูดจาใครเป็นเวลาสี่วันสี่คืน แต่แต่นอนนิ่งหลับตาอยู่อย่างนั้น จนญาติญาติคิดว่าลุงคงตายแล้ว จึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนไปใส่ในมือ แต่แล้วลุงกลับรู้สึกตัวพูดจากับญาติพี่น้องทุกคน มีสติดีมาก ได้สั่งดีภรรยา และให้พร ลูกๆทุกคน บอกกับภรรยาว่า ให้จัดงานศพแค่สามคืน ได้สั่งให้ลูกๆเอาน้ำใส่ถังใหญ่มาให้หน่อย เพื่อจะ เอาติดตัวไปไว้กิน ภรรยานึกว่าเพ้อเลยไม่สนใจ สักพักลุงก็ถามอีกว่าเอาน้ำมาให้หรือยัง ไม่ได้เพ้อ ลูกๆจึงไปนำน้ำมาไว้ให้ แล้วหลังจากนั้น ลุงก็ บอกว่า จะไปแล้วล่ะ เพราะมีคนมารอรับอยู่ข้างนอก ลูกของลุงจึงถามว่า ใคร ลุงตอบว่า ไม่รู้จัก แต่ในจำนวนนั้นมีน้องชายลูกที่ตายรวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย พอสั่งดีเสร็จลุงก็ กระตุกสามครั้งสามเฮือกนี่ไง แล้วก็นิ่งไป เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบมีนาคมสี่แปด สองเดือนที่แล้วรวมอายุได้หกสิบห้าปี หลังจากลุงคนนี้ตายได้ไม่ถึงอาทิตย์ ลูกสาวลุงก็ได้ฝันว่ามีชายคนหนึ่ง พยายามจะตามลุงไป ลุงไม่ให้ไปนี่ลูกสาวของลุงฝันนะ แต่เขาพยายามจะไปให้ได้ ญาติของลูกเกรงว่าจะมีญาติตายอีก เหตุที่ญาติๆลูกเชื่อกันว่าการตายของตระกูลเราที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะ กำไรหรือขาดทุน
กำไร
กำไร ก็เพราะว่า ไปหา ร่างทรง กี่คนก็จะทักเหมือนกันหมดว่า ตระกูลลูกมีสมบัติที่เป็นของตระกูลที่เก่าแก่มากเป็นของสูง ใครที่เอาไปครอบครองถ้าบุญไม่ถึงก็จะมีอันเป็นไปและจะตายไปเรื่อยๆและยังบอกล่วงหน้าถูกด้วยว่าคนที่จะตายต่อไปเป็นใคร แล้วก็เป็นจริงตามนั้นทุกครั้ง ถ้าไม่เอาไปคืน เขาจะเก็บหมดทั้งตระกูล มันก็ตายหมดแหละ แต่ตาย เพราะรักษาลมหายใจไว้ไม่อยู่ ทุกคนน่ะ ปัจจุบันกำไรได้มาอยู่กับหลานชายลูกของลุงคนที่สองนานหลายปีแล้ว ก่อนหน้านี้หลานคนนี้เป็นคนที่แข็งแรงมาตลอด ขณะนี้ป่วยเป็นโรคปอดเบาหวาน มาประมาณปีกว่าๆแล้วตอนนี้ผอมมากไม่มีแรง ปัจจุบันหลานชายอายุสี่สิบสามปี มีความปรารถนาที่จะ คืนกำไรให้กับเจ้าของเดิม แต่ก็ไม่ทราบจะไปคืนได้ที่ไหน น้องชายร่วมอาชีพรับจ้างทำงานบริษัทปกติก็เป็นคนนิสัยดีไม่เกเร แต่มาไม่ปกติตอนที่ ดื่มเหล้า เข้าสังคม ตามเพื่อนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน เคยบวชมา ก็จะถึงวันคล้ายวันเกิดมีหมอดูซึ่งตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง ได้ทักน้องชายว่ากำลังมีเคราะห์ห้ามขับมอเตอร์ไซค์ เออตามองไม่เห็นสองข้างแล้วมองเห็นได้ไงเนี่ย คุณแม่ได้พาน้องชายไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดแห่งหนึ่งกับพระภิกษุ โดยการใช้ผ้าขาวคลุมแล้วพระก็จะสวดเรียกว่าบังสกุลตาย บังสกุลเป็น แต่พอถึงวันคล้ายวันเกิดจริงๆน้องชายได้ดื่มเหล้า แล้วก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปฉลองวันเกิด รถเกิดเสียหลัก พุ่งไปชนกับรถหกล้อ ของกรมทางหลวง ซึ่งจอดอยู่บริเวณเกาะกลางถนน ศีรษะกระแทกพื้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล รวมอายุได้ยี่สิบเก้าปีตายตรงกับวันเกิดพอดี เออหมอดูน่ะตามองไม่เห็นนะ เขาเห็นได้อย่างไร เออ คุณยายลูกตอนมีชีวิตอยู่ท่านจะชอบทำบุญใส่บาตรมาก ได้เคยเป็นเจ้าภาพบวชลูกหลานมาเยอะก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิตหนึ่งวันกับอีกครึ่งคืน ท่านมีอาการเร่าร้อนกระสับกระส่าย ทำท่าเหมือนรอคอยอะไรสักอย่างพอได้เวลาท่านก็บอก ต้องไปแล้วล่ะ มีคนมารอรับอยู่ไต่ทุน ไต่ทุนไต่ทุนบ้าน คุณแม่ถามว่าใครท่านบอกไม่รู้จัก แล้วก็ไม่เคยเห็น คำถาม กำไรที่ว่านี้เป็นเหล็กไหลและมีอาถรรพ์ตามที่หมอดูบอกว่าถ้าไม่คืนเขาจะเก็บทั้งตระกูลจริงหรือเปล่า แล้วจะเอาไปคืนได้ที่ไหน การป่วยของหลานชายซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ครอบครองกำไลอยู่ในขณะนี้เกี่ยวข้องกับกำไลหรือไม่ หลานชายทำบุพกรรมใดมาจึงป่วยเป็นหลายโรคอยู่ในปัจจุบัน ทำอย่างไรจึงจะหายคะ ญาติๆลูกกำลังรอฟังอยู่ค่ะเขาอยากรู้เรื่องกำไลมาก คุณตาตายแล้วไปไหนคะ หมาดำที่ปรากฏตัวคุณตาเห็นนั่นคืออะไร ลุงและน้าชายรวมแปดคนตายแล้วไปไหนคะ กำไลมีส่วนในการตายของลุงและน้าชายทั้งแปดคนหรือไม่ ลุงคนที่ห้าทำกรรมใดมาจึงเป็นมะเร็งลำไส้ ก่อนตายสี่วันสี่คืนทำไมนิ่งไปเหมือนคนตายแล้ว น้ำถังใหญ่ที่บอกว่าจะเอาไปกินได้เอาไปจริงหรือไม่ คุณลุงคิดอย่างไรจึงพูดออกมาอย่างนั้น ที่บอกว่ามีคนมารอรับนั่นคือใคร มีน้องชายลูกรวมอยู่ด้วยจริงหรือไม่ ลุงตายแล้วไปไหน ลุงหลงลุงฝากเงินมาทำบุญเสาแก้วและสร้างพระให้ลุงลุงได้รับหรือไม่คะ น้องชายลูกมีบุพกรรมใดยังต้องถูกรถชนตาย ตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่อุทิศให้หรือไม่ คุณแม่ได้พาไปสะเดาะเคราะห์แล้วแต่ทำไมจึงช่วยไม่ได้ และการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุที่เรียกว่าบังสุกุลตายเป็นสกุลเป็น ตามที่วัดหลายแห่งทำอยู่นั้นช่วยต่ออายุได้จริงหรือไม่คะ และการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุที่ถูกต้องและดีที่สุดควรทำอย่างไรกี่คำถาม ข้อเดียวเนี่ย เยอะแยะเลย คุณยายลูกตายแล้วไปไหนคะ ก่อนตายทำไมคุณยายจึงมีอาการเร่าร้อน ที่ท่านเห็นคนมารับนั้นเป็นใคร ลูกชายของลูกปัจจุบันอายุสิบสี่ปีเคยมาบวชที่วัดพระธรรมกาย เขาเคยบวชสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือไม่คะ ชาตินี้ควรจะอยู่ทางโลกหรืออยู่บวชอยู่ทางธรรมดีคะ บวชอยู่ทางธรรมดีจ้า อยู่ทางโลกเหนื่อย เหนื่อยใน แต่อยู่ทางธรรมเหนื่อยเหน็ด ตัวลูกสามีและน้องสาวลูกได้เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ กำไลที่ว่านี้มีหัวเป็นเหล็กไหลประเภทหนึ่งจ้ะ ที่ เจ้าของดั้งเดิมที่เขาลงอาคมไว้นานมาแล้ว เป็นหลักหลายร้อยปีอะ ร้อยสองร้อยปีอะไรพวกนั้น โดยมีวัตถุประสงค์ใส่เอาไว้เพื่อให้อยู่ยงคงกับบัญชาตรี มีอยู่สามหัวดังกล่าวต่างแต่ขนาด เอาไว้เชื่อมกับอาจารย์วิทยาธรไง ผู้ทำคืออาจารย์ไสยเวทที่มีอาคมขลัง ทำให้กับนักรบโบราณ แล้วก็มีอาจารย์วิทยาธรดูแลปกปักรักษาเอาไว้ อืม อันนี้อันนี้เหล็กไหล มันมีเหล็กไหลกับเหล็กเหลวไหล อ่า นี่นี่นี่เหล็กไหล จะว่ามีอาถรรพ์ก็ไม่เชิง แต่อาจารย์วิทยาธรที่ปกปักรักษาดูแลกำไลนี้ก็มีจิตคิดเบียดเบียน เพราะคิดว่าคนเหล่านี้ไม่เหมาะสมกับของที่เขาดูแลอยู่ เขาก็ต้องดูให้มันเหมาะกัน ขันน้ำพันรองอะไรพวกนั้น แต่เหตุที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละคนละเป็นหลัก ส่วนกำไลอาถรรพ์ก็เป็นแค่ส่วนเสริมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คือ ถ้าผู้ที่ครอบครองไม่ประพฤติธรรมหรืออยู่ในศีลธรรม และวิบากกรรมตามมาส่งผลพอดี กำไลอาถรรพ์นี้ก็จะเสริมได้ ถ้าจะเอาไปคืนก็แค่เอาไปฝากแม่ธรณี แม่คงคา หรือผู้ที่ลูกเห็นสมควรว่าเป็นคนมีศีลธรรมเก็บรักษาเอาไว้จ้ะ การป่วยของหลานชาย ที่ครอบครองกำไลนี้เป็นคนสุดท้าย ก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของเขาน่ะเป็นหลัก และก็ความประพฤติในปัจจุบันจ้ะ ที่หลานชายเป็นหลายโรคเพราะกรรมดื่มสุรา สูบบุหรี่ ฆ่าสัตว์ทั้งอดีตและปัจจุบันส่งผลให้เป็นโรคปอดและเบาหวานจ้ะ ให้ทำตามคำแนะนำของหมอและอยู่ในบุญคือสั่งสมบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนามากๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ หมาดำที่ปรากฏตัวคุณตาเห็นนั้นคือ บริวารของอาจารย์วิทยาธรระดับภูมิเทวาที่คอยดูแลกำไล ที่มาปรากฏตัวให้เห็นนั้นเพราะเป็นเจ้าของเก่าเจ้าของเก่า ซึ่งยังหวงแหนของของตนอยู่ของของใครของใครก็หวง แต่แล้วก็มาเป็นบริวารของอาจารย์วิทยาธรดังกล่าว คุณตาตายแล้วไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นจตุมหาราชิกาสายวิทยาธร เพราะมีความเชื่อเรื่องเหล่านี้ด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยจ้า ลุงคนที่หนึ่ง ตายแล้วไปมหานรกขุมห้าด้วยกรรมสุรา กำลังโดนกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ ลุงคนที่สองตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง ลุงคนที่สามตายแล้วไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์จ้ะ ลุงคนที่สี่โดนรถชนตายตายแล้วไปเป็น กายสัมภเวสีร่อนเล่อยู่ยังไม่ไปเกิด น้าชายคนที่แปดโดนรถชนตายตายแล้วไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์จ้ะ น้าชายคนที่เก้าตายแล้วก็ ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง น้าชายคนที่สิบเอ็ดรถตกเหวตาย เป็นกายสัมภเวสีอยู่บริเวณที่ตายนั่นแหละจ้ะ ทั้งหมดตายเพราะวิบากกรรมเป็นหลักกำไรเสริมนิดหน่อยดังกล่าว ลุงคนที่ห้าก่อนตายเห็นเจ้าหน้าที่เขตมารอรับ ที่ bye bye เนี่ย นึกออกไหม เออตายที่น่าทึ่งเนอะ bye bye เนี่ย โอ้โรแมนติกจัง ก่อนตายเห็นเจ้าหน้าที่เขตมารอรับ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นสูงด้วยบุญที่บวชตามประเพณีและบุญต่างๆที่ทำตามประเพณี ที่ตายเพราะลุงคนที่ห้าหมดอายุไขไม่เกี่ยวกับกำไรจ้ะ ลุงได้รับบุญทุกบุญที่ลูกๆทำเสาแก้วพันปีและสร้างองค์พระธรรมกายจำตัวแล้วที่ไปให้ก็ทำให้ท่านมีสภาพดีขึ้นทุกด้านเลยจ้ะ นี่ น้องชายลูกเคยฆ่าสัตว์ใหญ่เพื่อทำเป็นอาหารในอดีตตามมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วบุญที่ทำตามประเพณีก็มาอุ้มเอาไว้ให้ไปเป็นบริวารเจ้าหน้าที่เขตที่ลุงคนที่ห้าได้เห็นก่อนตาย เห็นน้องชายของเจ้าของเคส ยืนอยู่ในกลุ่มนั้นไง ที่มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เขต ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจึงทำให้มีสภาพดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นบริวารของเจ้าหน้าที่เขตอยู่ คุณแม่พาน้องชายสะเดาะเคราะห์ด้วยการบังสกุลตายบังสกุลเป็น หลายแห่งนั้น แหมพูดดีไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวจะไปกระทบมันฮะ เอาว่าเป็นเป็นทัศนะหนึ่งก็แล้วกัน ก็ไม่ได้ช่วยสะเดาะเคราะห์อะไรจ้ะ คือเอาเคราะห์ออกไม่ได้เนี่ย ช่วยได้แค่ทำให้สบายใจขึ้นเท่านั้น คือได้ทำแล้วมันสบายใจ อย่างนี้ไง การสะเดาะเคราะห์ที่ถูกต้องนั้นต้องสั่งสมบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นเป็นหลัก สร้างเสาแก้วพันปีกฐินผ้าป่าสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว สวายที่ดินที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย นี่ถูกหลักวิชา ซึ่งพอทำแล้วบุญก็จะเกิดขึ้นมาตัดรอนวิบากกรรมเก่าให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายถ้าหมดอายุขัยตายก็ไปดี ก่อนตายเคยเห็นไหมที่เขาบังสกุลตายก็เป็นอะไรเงี้ย บางแห่งเป็นนอนในโลงศพเลยนะ ไม่ก็อยากพูดอะไรเดี๋ยวมันจะไปกระทบ แต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนอกจากสบายใจ ที่ลงไปนอนในโลงศพคือวอร์มวอร์มไว้ไง วอร์มวอร์ม อุ่นเครื่องไว้ก่อน ว่านี่บ้านหลังสุดท้าย จะใหญ่แค่ไหนก็ได้ใหญ่อยู่แค่นี้ใหญ่แค่ไหนก็ไม่ใหญ่กว่าโลง ใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่แท้หรือหนอ ใหญ่ใหญ่อย่างนี้พอใส่ได้ ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งย่อใส่โกศเลยนะ ก่อนตาย คุณยายเห็นบริวารของคุณตา ที่คุณยายเห็น บอกไม่รู้จักใครมาแต่ทุน เป็นบริวารของคุณตา จะมารับไปเพื่อพาไปอยู่ด้วย เพราะว่า สั่งสมบุญมาด้วยกัน ก่อนตายมีอาการเร่าร้อนกับเพราะโรคภัยไข้เจ็บธาตุไฟกำลังจะแตก ตายแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันกับคุณตา ที่ฉันจตุมหาราชิกาด้วยรักและผูกพัน และสร้างบุญร่วมกันจ้ะ ด้วยรักและผูกพัน แต่ว่าไม่ได้ หน้าเหี่ยวเหมือนตอนเป็นมนุษย์นะ ดูสดใสขึ้น ถ้าเหี่ยวงั้นคุณตาคง เปลี่ยนใจ เดี๋ยวนี้เขาทำตะกั่วเป็นทองได้แล้วนะ ยังง่ายกว่าทำหน้าเหี่ยวให้เด้ง ลูกชายลูกอายุสิบสี่ปีก็เคยบวช สร้างบารมีกับหมู่คณะ มาบางชาติก็ระยะยาวบางชาติก็อยู่ระยะสั้น ดังนั้นชาตินี้ก็คอยประคับประคองเขาเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเอาเองเพราะเขาก็มีบุญบวชระยะยาวอยู่จ้ะ ตัวลูกสามีและน้องสาวลูกก็เคยเป็นกองเสบียงให้กับหมู่คณะติดต่อกันมาหลายชาติแล้ว ก็ได้พ่อบ้านเป็นหัวหน้าทีมดีจังเลยเนี่ย ชาตินี้มาเจอกันอีกก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่อย่าให้ตกบุญเลย แล้วอธิษฐานจิตตามเตไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า ประโยคท้ายนี้นี่อย่าลืมกันนะลูกนะอย่าลืมกันนะจ๊ะ นี่ก็เป็น case study สั้นๆสำหรับคืนนี้